ผมชายนะครับ วันนี้ผมมาแนะนำรถนะครับ MGZS รถน้ำมันนะครับเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 759,000 บาท ผมลดราคาพิเศษให้ 160,000 บาท คงเหลือราคาอยู่ที่ 599,000 บาทนะครับ ใครสนใจนะครับ เดี๋ยวรถรุ่นนี้นะครับ MGZS รถน้ำมันนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบคันนี้เป็นรถใหม่นะครับหลุดจองนะครับ ใครอยากได้รถนะครับ รถใหม่รถน้ำมัน ราคาไม่แพงมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับ เราไปชมรายละเอียดตัวรถคันนี้กันเลยนะครับ ผมมาแนะนำรถหลุดจองอีกหนึ่งคันนะครับ เป็น MGZS นะครับ รถยนต์เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรนะครับ 114 แรงม้านะครับ 150 นิวตันเมตรนะครับ ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ประมาณนี้ครับ ตาม Eco Sticker นะครับ 15.6 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ คันนี้นะครับเป็นรถ SUV ขนาดที่มีขนาดเป็น B segment นะครับ ยกสูงนะครับ ราคานี้หาไม่ได้แล้วนะครับ 599,000 บาทนะครับ ลดราคาจาก 759,000 บาทนะคันนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้างครับ รายละเอียดรอบๆรถนะครับ ภายนอกนะล้อแม็กขอบ 17 นิ้วนะครับ ดิสเบรกมีให้ทั้ง 4 ล้อรวมถึงตัวนี่ครับ ไฟหน้าเป็นแบบ LED นะครับ พร้อม Daytime Running นะครับ กล้องนะครับอันนี้จะมีตัวกล้องหลังนะครับ ระบบความปลอดภัยมีให้จัดเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวควบคุมการทรงตัวนะครับ ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีมีให้ครบนะครับ ระบบเบรกบนทางลาดชันนะครับนี่ครับไฟหน้าเป็น Full LED นะครับรวมถึงไฟตัดหมอกด้วยนะครับดิสเบรกมีให้ทั้ง 4 ล้อนะครับ รุ่นนี้มีนี่ครับ roof rack ด้วยนะครับ เพราะคันนี้มีซันรูฟแบบ panoramic sunroof เป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับ นี่ครับรถสวยมาก มีโควต้าให้ 1 คัน 1 สิทธิ์เฉพาะคันนี้เท่านั้นนะครับ ล้อแม็ก 17 นิ้วลายค่อนข้างสวยนะครับ ใครที่ดูเป็นรถเล็กอยู่นะครับผมว่าตัวนี้เป็น SUV ราคาขนาดนี้ทำไม่มีที่ไหนแล้วนะครับ ราคานี้คุ้มแน่นอนนะครับสำหรับใครที่ดูช่องนี้อยู่นะครับ นี่ครับ ไฟหน้าเป็นแบบเทคโนโลยีอย่างดีนะครับอันนี้เป็นรถใหม่ป้ายแดงไม่ใช่รถค้างสต็อก หรือว่ารถ test drive นะครับ นี่ครับ ผมพาดูภายในที่หลังหลังคานี่ครับเป็นสลูปแบบ panoramic นะครับ มีราว rack ให้ด้วยนะครับนี่ครับ ไฟหน้าไฟท้ายเป็น Full LED แบบเต็มนะครับแบบ ZS นะครับ รุ่นนี้มีเซ็นเซอร์ถอยให้แล้วนะครับ diffuser ด้านท้ายนี่ดีไซน์ออกใหม่นะครับ เป็นเหมือนตัวสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับไล่ฝ้าหลังนะครับ shark fin นะครับ อันนี้เป็นตัวการเปิดของรถนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นชุดซ่อมยางอะไหล่นะครับ เบาะสามารถพับได้นะครับ 40-60 นะครับ นี่ครับ นี่ตัวออกจะเป็นตัวนี้ เป็นเบาะหนังสังเคราะห์นะครับ ท้ายใส่ของได้เยอะมากกว้างมากครับ ท้ายลึกมากใส่ของได้เยอะทีเดียวสำหรับรถที่เป็นรถสไตล์แฮชแบ็กนะครับ ที่เป็นรถ SUV ยกสูงแบบนี้นะครับ ครับเบาะเป็น สังเคราะห์สีน้ำตาลนะครับออโต้ทั้ง 4 บานนะครับดูครับ ความโปร่งของรถนะครับ ค่อนข้างที่จะโหสบายเลยแหละ ใครดูรถรุ่นที่เป็นรถ SUV นี่ครับสลูปแบบ panoramic นะครับ เดี๋ยวใครที่ออกรถคันนี้ไปเดี๋ยวผมแถมฟิล์มข้างบนเป็น 80 ให้นะครับ ตัวนี้มีม่านบังให้หลังให้อยู่แล้วนะครับ ครับเบาะพับได้นะครับ 40-60 นะครับ มีตัว ISOFIX ด้วยนะครับ ล็อกเด็กได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ เป็นโทนสีน้ำตาลนะครับ สลับดำนะครับ อันนี้เป็นรุ่น X นะครับ มีสาย USB ให้แล้วนะครับ เป็นรุ่น X รุ่นท็อปนะครับ ตัวนี้ เป็นกุญแจแบบ keyless นะครับ เปิดปิดรถโดยไม่ต้องใช้กุญแจนะครับสำหรับรถตัวนี้หน้าจอดิจิตอลนะครับ นี่ครับ เป็นหน้าจอแบบ Full LED นะพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ ดูครับ เป็นรถที่สวยมากคุ้มมากนี่ครับเบาะไฟฟ้า Airbag 4 ใบนะครับ จะมีด้านข้างด้วยนะครับ คู่หน้านะครับ ตัวนี้ครับม่าน จะมีตัวม่านถุงลมด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นม่านของรถตัวนี้นะครับ สามารถเปิดปิดได้เต็มนะครับ สลูปก็เปิดได้ครึ่งหนึ่งนะครับนี่ครับ เป็นรถใหม่นะครับ ใช้งานปกตินะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ ปิดสลูปปิดอะไรพร้อมกันได้นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบ 8 สปีดนะครับ เบรกมือไฟฟ้าพร้อมออโต้โฮนะครับ มีระบบช่วยลงบนทางลาดชันด้วยนะครับ ช่องเสียบ USB นะครับ ตัวนี้จะมีช่องเสียบ USB ด้วยนี่ครับ หน้าจอนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ ตัวนี้สามารถเสียบสายได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นแบบนุ่มทั้งหมดนะครับ ครับคอนโซลเป็นแบบนุ่มทั้งหมด มัลติฟังก์ชันครบนะครับ ตัวปรับกระจกไฟหน้านะครับ เป็นรถที่คุ้มนะครับตัวนี้ ได้เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะกำลังดีนะครับ เวลาขึ้นเขาลงห้วยผมว่าลุยได้สบาย นะครับ เครื่องยนต์ 4 สูบนะครับคันนี้ 1,500 ซีซีนะครับกำลังพอไหวนะครับ เพราะว่ารถ ไม่ได้แบกน้ำหนักเยอะนะครับคันนี้ ประหยัดมันอยู่นะครับ ใครสนใจนะครับ อยากได้รถรุ่นนี้นะครับ MGZS รถน้ำมันนะครับ ยังไงก็ ทักผมได้ 24 ชั่วโมงได้ราคานี้แน่นอนนะครับ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ